สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ พบกับซินแสนะโมฮวงจุ้ยสามประสานนะครับ วันนี้อยู่กันกับ EP แรกเลยนะครับ กับซินแสแนะนำบ้าน อยู่แล้วรวยแน่นอนนะครับ จะรวยแบบไหนมั่งคั่งแบบไหน ถูกตามหลักฮวงจุ้ยไหมตอนนี้ซินแส อยู่ที่โครงการไอคอนิกนิคมพัฒนาซอย 9 นั่นเองนะครับ วันนี้ เราจะมารีวิวบ้านในแบบฉบับฮวงจุ้ยกันบ้าง ซื้อบ้านทั้งที ต้องรู้หลักฮวงจุ้ย แล้วหลักฮวงจุ้ยจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวตามซินแสไปดูกันเลยครับ เราเดินทางมาถึงบริเวณหน้าบ้านแฝดนะครับ เนื้อที่ใช้สอยเกือบ 30 กว่าตารางวา บริเวณหน้าบ้านแฝดหรือบ้านตัวอย่างนี้นะครับ มีความพิเศษต้องบอกว่าโครงการไอคอนิกนะครับ ถือว่าเป็นโครงการที่อยู่ในพื้นที่นะครับ บริเวณสูง สูงเราเรียกว่าขุนเขานะครับ ความมั่งคั่ง ความทรัพย์สมบัติครับ บริเวณทางด้านหน้านี้ครับ ถือว่าเป็นลานรับพลังของทางโครงการ ซึ่งบอกว่าโครงการนี้ลานรับพลังค่อนข้างกว้างนะครับทำให้พลังชี ไหลเวียนเข้ามาสู่คนที่จะอาศัยอยู่ในโครงการนี้นะครับ ให้มีเงินทองโชคลาภวาสนาและตอนนี้นะครับ เรียกว่าหน้าบ้านหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ 120 องศานะครับ เราไปดูกันว่าบ้านหลังนี้ ปากประตูมังกรตกอะไร และทิศทางองศาหน้าบ้าน จุดลานรับพลังของหน้าบ้านดีไหม เดี๋ยวคุณผู้ชมตามไปดูกับผมเลยครับ และตอนนี้นะครับซินแสอยู่บริเวณหน้าบ้านนะครับ หรือลานรับพลังบริเวณที่ซินแสได้ยืนอยู่ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าลานรับพลังตามหลักฮวงจุ้ยแล้วนะครับ บ้านหลังนี้ปากประตูมังกรบริเวณด้านหลังของผมนี้นะครับ มีขนาดใหญ่เราเรียกว่าปากยิ่งปากประตูมังกรใหญ่ ยิ่งรับทรัพย์ ยิ่งรวยยิ่งเป็นมหามงคลนะครับ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ 120 องศา เราเรียกมังกรตัวนี้ว่าเต็งไห่นะครับ เป็นมังกรธาตุไฟ เสริมบารมีนะครับ ให้กับผู้อยู่อาศัยได้มีความมั่นคงมั่งคั่ง เน้นไปเรื่องของการเงินมากกว่าสุขภาพ แต่สุขภาพก็ในทางเดียวกันนะครับ มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ เนื่องจากว่าโครงการไอคอนิกนะครับลานรับพลังข้างหน้านะครับ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำปกปักคุ้มครองและลานรับพลังข้างหน้ากว้าง บ้านหลังนี้จึงส่งเสริมและโครงการที่อยู่ในบ้านหมู่บ้านนี้นะครับ ส่งเสริมให้ผู้อยู่อาศัยอยู่แล้วมีเงินมีทอง เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันดีกว่าว่าด้านในเนี่ยดีไซน์ออกมาตกแต่งเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวตามซินแสมาดูกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ต้องบอกว่าถูกออกแบบและดีไซน์ตกแต่งมาให้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของชีวิตของคนในปัจจุบันนะครับ ห้องนอน ห้องรับแขก แล้วก็ห้องนั่งเล่นนะครับ แต่ในทางฮวงจุ้ยล่ะ จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับทิศทางที่ซินแสยืนอยู่นะตอนนี้นะครับ เราเรียกว่า หัวใจของบ้านนะครับ หรือหัวใจของมังกรเต็งไห่มังกรธาตุไฟ ซึ่งเสริมความสิริมงคล ตามที่ซินแสได้บอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นแล้วนะครับ แต่สำหรับตรงนี้นะครับ เป็นลานรับพลังซึ่งสามารถ ทำให้พลังงานชี่ไหลเวียนเนื่องจากประตูนะครับ ทางเข้า บ้านมีขนาดใหญ่ สามารถรับแสงแดดรับลมได้ เมื่อใดก็ตามที่มีแสงแดดมีลม เมื่อนั้นจะเกิดธาตุความพลังเป็นชี่นั่นเองนะครับทำให้พลังงานการเงิน การงานหมุนเวียนและโฟลว์ขึ้นได้นั่นเองนะครับสำหรับพื้นของโครงการไอคอนิกนะครับ ถูกดีไซน์ให้ใช้กระเบื้องแกรนิโตแผ่น 60 คูณ 60 ซึ่งเป็นขนาดใหญ่และเป็นพื้น ผิวเรียบนะครับ เราเรียกของความ เป็นสีแห่งสัญลักษณ์ของธาตุดิน ความมั่นคง ความอุดมสมบูรณ์ สังเกตนะครับ พื้นที่ บ้านหลังไหนที่มีแผ่นแกรนิโตเป็นแผ่นกระเบื้องขนาดใหญ่ ถึงหน้ากว้างนะครับ เราเรียกกันว่าเสริมพลังธาตุดินให้มั่นคง บ้านหลังไหนมีกระเบื้องแผ่นเล็กเป็นลาย เราเรียกว่าสายน้ำเป็นความไม่มั่นคง จมอยู่ใต้น้ำอันนี้เป็นพื้นดินมีความมั่นคงบริเวณหน้าห้องน้ำของโครงการไอคอนิกนะครับ
เรามาดู
บ้านแฝดนี้จะเห็นได้ว่าห้องน้ำถึงแม้จะอยู่ใจกลางบ้านนะครับ บางท่าน หลาย ๆ ท่านอาจจะเป็นกังวลว่า บ้านที่มีห้องน้ำผ่าใจกลางบ้าน จะดีไหมหรือบ้านที่มีบันไดผ่าใจกลางบ้านจะดีหรือไม่ดีนะครับ แต่สำหรับในที่แห่งนี้นะครับ ตัวบ้านนะครับ ถูกออกแบบให้มีห้องน้ำอยู่ใจกลางบ้าน แต่ห้องน้ำตกอยู่ในทิศธาตุของห้าผีนะครับ ซึ่งอัปมงคลเจออัปมงคลจะเป็นมงคลนั่นเองนะครับ แต่เรามีวิธีการแก้ให้กับห้องน้ำเสริมพลังมงคลให้กับตัวเจ้าบ้านด้วย ปรับสลายความอัปมงคลนั่นเองนะครับ จะเห็นได้ว่าบริเวณห้องน้ำนะครับ ถูกออกแบบดีไซน์ให้แยกพื้นที่การใช้งานได้อย่างชัดเจนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พื้นที่โซนเปียกและพื้นที่โซนแห้ง นะครับ จะเห็นได้ว่ามี ทาง slope นะครับ เพื่อไม่ให้น้ำกระเซ็นออกมา แล้วก็ที่สำคัญครับ พื้นที่ซินแสยืนอยู่นี้นะครับ เป็นพื้น กระเบื้องแบบ มีพื้นผิวความสากนิดนึงทำให้เวลาผู้สูงอายุหรือเราเข้าห้องน้ำแล้วเนี่ยไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็ที่สำคัญดีไซน์ของห้องน้ำถูกออกแบบมาให้โล่งโปร่งนะครับ มีตัวกรองอากาศ ถูกออกแบบและดีไซน์ตกแต่งมาได้อย่างลงตัว แล้วก็ทันสมัยและตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ ของคุณสุภาพบุรุษและคุณสุภาพสตรี และที่สำคัญนะครับ การเลือกใช้ผ้าม่านก็เป็นส่วนสำคัญนะครับ ตามหลักฮวงจุ้ยสีที่โครงการเลือกใช้นะครับ เป็นธาตุดินทำให้ส่งเสริมกับคนในบ้าน ให้มีความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งนะครับ และบริเวณจุดที่ ผมยืนอยู่ตอนนี้นะครับ เราเรียกว่าจุดพลังแห่งความเจริญรุ่งเรืองนะครับ เนื่องจากทิศทางองศาหน้าบ้าน ทำให้บ้านหลังนี้ตกอยู่ในบ้านเฉียงและทิศทางองศาหน้าบ้านนะครับ จึงทำให้บริเวณนี้นะครับ ถ้า เราไม่มีตู้เสื้อผ้า จุดตู้เซฟ หรือกล่องใส่เงินเพื่อเป็นความเจริญด้วยทรัพย์ เพราะบริเวณมุมด้านหลังของซินแสนี้นะครับ ตกด้วยความเจริญด้วยอายุและตกเจริญด้วยทรัพย์ เพราะฉะนั้นจุดตรงนี้เหมาะมากนะครับ กับการที่จะเสริมด้วยเรื่องของการเงิน ทิศทางองศานี้นะครับ สามารถตกแต่งหรือเพิ่มตู้ยา เราเรียกว่าตู้ยาหรือถ้วยชามสังคโลกเก่า จะเป็นการเสริมมงคลในทิศทางนี้ และเสริมมงคลให้กับเจ้าบ้าน ได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงด้วยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับการรีวิวในแบบฉบับของซินแสแนะนำบ้านอยู่แล้วต้องรวย ในวันนี้นะครับ หวังว่าคงจะถูกใจใครหลายๆคน และก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับทุกท่านได้ตัดสินใจในการเลือกซื้อบ้าน ที่มีความเป็นมงคล โครงการที่เป็นมงคลนะครับสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe นะครับ และ อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับว่า ดูแล้วมีความรู้สึกเป็นอย่างไร และอยากจะให้ผมไปดูบ้านแบบไหน หรือมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องของฮวงจุ้ย สามารถพิมพ์มาที่คอมเมนต์ด้านล่างทางช่องได้เลยนะครับ และฝากติดตามช่องทาง Facebook นะครับ หมอดูโฮม ซินแสแนะนำบ้าน อยู่แล้วต้องรวยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมซินแสนะโมฮวงจุ้ยสามประสานคงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ และสำหรับท่านใดที่มีคำถามฮวงจุ้ยอย่าลืมติดตามในเพจนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ